มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน บุกรวบ2แกนนำประชาชนปลดแอก คาบ้านพัก เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 26 สิงหาคมนะคะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รายงานว่าฟอร์ด ทัดเทพ เรืองประภัยกิจเสรี แกนนำประชาชนปลดแอกถูกเจ้าหน้าที่ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบนะคะ เข้าไปแสดงหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัว จากกรณีเข้าร่วมชุมนุม #เยาวชนปลดแอก โดยออกหมายจับตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม ฟอร์ดเองเป็นผู้ต้องหาที่ 6 ขณะนี้อยู่บนรถของเจ้าหน้าที่กำลังเดินทางไปสน.สำราญราษฎร์ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ฟอร์ดทัดเทพเองได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวระบุว่า ผมและเจมส์ ภานุมาศ สิงห์พรหมถูกจับแล้วครับ ต่อมาฟอร์ดทัดเทพได้ไลฟ์สดนะคะ ระหว่างนั่งรถตำรวจไปสน.สำราญราษฎร์ วิเคราะห์ฝ่ายตรงข้ามตั้งใจจับกลุ่มทีละคน ให้ทุกคนอ่อนแรง เสียเวลามาเซฟเป็นรายบุคคล ชี้วันนี้แกนนำโดนจับ วันหน้าคนที่ถูกคุกคามอาจเป็นลูกๆของเจ้าหน้าที่เอง เรียกร้องเจ้าหน้าที่เลิกทำตามคำสั่งที่ไม่ชอบธรรม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ บุกจับกลุ่มนายทัดเทพที่บ้านพัก ส่วนนายภานุมาศนั้นถูกจับกุมระหว่างเดินทางไปทำธุระค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ